สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา อัปเดตต้นกระท่อม ที่เราได้เปิดถุง กลางแดดไปนะ ตอนนี้ก็ครบสองเดือนแล้วนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็อาจจะจำมันได้ดีนะตอนนี้นะฮะ แล้วก็เก็บเป็นโละเป็นใบต้มไปมั่งแล้วฮะ เดี๋ยวแอดก็จะเก็บเป็นใบต้มอีกสักชุดหนึ่ง เนี่ยนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็อาจจะจำกันได้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็สองเดือน พอดีแล้วนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนที่ดูคลิปตั้งแต่ แอด แกะถุงเปิดถุงต้นนี้แล้วก็ต้นเล็กอีกต้นหนึ่งได้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ อาจจะจำกันได้ดีนะฮะ เนี่ยตอนนี้นะ ตอเขาก็โอเคนะ ยอดเขาก็เชื่อม เชื่อมกับตอแล้วนะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะเห็นกันนะ เนี่ยเขาก็จะเชื่อมกินตออย่างเงี้ยฮะแปลว่า น้ำเลี้ยงเขาเดินดีนะฮะ พวกนี้ก็กินตอกันหมดแล้วนะแต่แอร์ก็ยังไม่ได้ตัดนะ แอร์ก็จะปล่อยไว้ก่อนให้เขากินเข้าไปให้ลึกๆก่อนนะฮะแอร์ถึงจะตัด กินต่อแล้วนะ น่าจะน่าจะเห็นอยู่นะฮะ ตอนนี้แอร์ก็เก็บ โละเป็นใบต้ม ไปนะฮะพวกใบเล็กใบ ที่ยังไม่ค่อยแข็งมากนะแอร์ก็โละไปก่อนเลยแล้วเป็นใบต้มนะ เนี่ยเดี๋ยวแอร์ก็จะโละเป็นใบต้มอีกสัก ชุดหนึ่ง ชุดล่างนี้นะ ชุดพวกใบนี้นะอ่ะเพื่อนๆไปดูไหมนะฮะ พอโละเราโละชุดนี้แล้วเราก็จะ ฉีด พวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยบำรุงแล้วนะเพราะอันนี้แอดก็ยังไม่ได้ฉีดบำรุงอะไรเลย ปล่อยตามธรรมชาตินะ ฮอร์โมนฮอร์โมนเราก็ยังไม่ได้ฉีดบำรุงปุ๋ยเราก็ยังไม่ได้ใส่นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ก็โอเคอยู่นะฮะ ใบเขาก็ใหญ่อยู่ นะฮะ อ่าตอที่จะใช้ ก็ นะ น่าจะแขนได้นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาวัดให้ดูด้วย ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เนี่ย น่าจะจำได้นะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่ง เพื่อนๆเพียงน้องก็จำได้นะฮะ อีกต้นหนึ่งเป็นต้นเล็กนะฮะเป็นตอเล็ก แล้วก็ได้โละ เก็บใบไปแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า <coughs> อ่านี่นะ อันนี้ก็เป็นตอต้นเล็กนะ อันนี้ก็ โละเก็บใบแล้วก็ หักยอดไปหน่อยหนึ่งนะฮะหักยอดตออันนี้ที่เขาแตกมานะ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องก็จะเห็นนะฮะ เขาจะแตก ออกมาแล้วนะ เนี่ย เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะแอดหักไว้นะ แอดเก็บโลบใบไป เนี่ยนะ เนี่ยแอดเก็บโลบใบไปหมดเลย เนี่ยก็จะมีเนี่ยคู่นี้ แอดเก็บโลบไปสี่คู่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยแอดเก็บโลไปแล้วก็ หักยอดเนี่ย ปลายนี้ ให้เขาแตกนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ใบเขาก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้นะเนี่ย ตอเขาก็เริ่มเชื่อมติดกับ ยอดดีแล้วนะ ยอดเขาก็กินตอแล้วนะ เราก็จำต้นนี้ได้ไหมฮะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ วันนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมนะว่า ตอใหญ่กับตอเล็กน้ำเลี้ยงมัน อันไหนมันจะเดินดีกว่ากันนะ ตอใหญ่เราเสียบหลายตอจริงนะฮะแต่ ราก เวลาเราลงดินไปรากตอใหญ่เขาจะเยอะกว่านะแล้วก็ เวลาดูดน้ำเลี้ยง รากตอใหญ่เขาก็ จะส่งขึ้นดีเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นตอเล็กแบบนั้นเราก็เสียบ กิ่งเดียวนะฮะเก็บเสียบยอดเดียวพอเพราะแบบเขาก็ น้ำเลี้ยงเขาจะดึงขึ้นยอดไม่ทันนะเวลาเราเสียบไป นะอย่างแอดนะแอดก็โละ โละตีเป็นใบต้มไปก่อนนะฮะ พวกตอเล็กนั้นแอดก็เด็ดไปสี่คู่ได้ แล้วก็เลี้ยงนะใบบนเลยฮะ เพราะแบบแอดจะต้องการให้ใบมันแข็งไวนะฮะไม่ต้องการให้ใบมันนิ่ม เนี่ยนะก็จะประมาณนี้เลยนะ เห็นเพื่อนถาม แอดกันเข้ามาหลายคนนะว่าน้ำเลี้ยง ตอใหญ่ดีไหมแอดผมไปขุดมา แล้วก็บอกว่าตอใหญ่มันก็ดีนะแต่เรา จะหนักแรงในการขุด เนี่ยนะถ้าเราขุดมา รากเยอะๆน้ำเลี้ยงเขาเดินดีเปี้ยงเลยฮะเนี่ยอย่างของแอดเนี่ยแอดขุดมาราก เยอะแอดก็ ทำพับเดียวนะฮะ ยอดเขากินตอดีนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้อง ก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาเลยนะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาอัปเดต มาคอยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องเพื่อนๆพี่ เพื่อนๆพี่ๆน้องจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ